ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ สี2ตัวนี้สามารถสั่งทำได้นะครับ ว่าจะสีไหน ขอบคุณครับ
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจ้ง เรื่องกับ เรื่องเกี่ยวกับ คนที่ซื้อวาล์วมือจากที่นี่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง มันจะมีสายคันเร่งชุดใหญ่เลย ก็คือสามารถไปถอดของเดิม แล้วก็เอาของผมแทนได้เลยนะครับ ของผมมันจะมี3สายให้ สายหนึ่งจะไป 2T สายหนึ่งจะไปที่คาบู อีกสายหนึ่งจะมาที่วาล์วมือนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นวาล์วมือที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ก็ เราก็จับน็อต ตรงนี้นะครับ1ตัว เพื่อให้แท่ง เหล็กตรงนี้มันอยู่นะครับ หรือจับ2ตัวก็ได้นะครับ แต่นี่ผมจับแค่ตัวเดียวก็อยู่นะครับ ส่วน ที่ใส่กับวาล์วก็มีอยู่ในอันนี้ครับ ผมจะให้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วก็ สาย ยกเซตเลย1เซต นี่นะครับ ลูกค้าสามารถ ไปใส่ได้เลย ก็คือผมจะให้น็อตไปให้ นี่นะครับ หรือถ้าลูกค้ามีน็อตพวกน็อต แต่งอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเบอร์8นะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นเบอร์10เวลาเราตั้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนให้ เราตั้งลงมาให้วาล์วสุดเลย อย่าให้วาล์วมันขึ้นไป เยอะนะครับ เดี๋ยวเวลารอบต่ำที่เราขี่เนี่ย มันจะเหมือนว่าเราเปิดวาล์วเยอะเกินไป มันจะมีแค่เสียงครับ แต่รถมันจะบิดไม่ค่อยออก นี่นะครับ ก็เวลาเราทำเราก็ทำให้ วาล์วตัวนี้ ลงมาต่ำที่สุด นี่นะครับ เวลาทำงานมันก็ปกติเลยครับ ตามมือเราบิดเลยครับ นี่ครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือเปิดสุดเรียบร้อย เราก็ปล่อยปกติ ให้ขึ้นลงปกติ ผมจะแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า วาล์วมือ กับวาล์วไฟฟ้าเนี่ยมันต่างกันนะครับ ถ้าความ smooth เนี่ยวาล์วมือมันจะสู้ไม่ได้ วาล์วมือมันจะดีตรงที่ว่า วาล์วไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ย มีปัญหาหรือเสียเนี่ยมันมีราคาแพงมาก ถ้าเราใช้แบบงบประหยัดเนี่ย เรา ใส่เป็นวาล์วมือได้ครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจวาล์วมือ NSR สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ พวกFacebook ในเพจเนี่ย ผมจะลงไว้ให้ตามรายละเอียดด้านล่างนะครับของ ในคลิปนี้เลย นี่นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ พวก NSR พวกนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือ NSR หลาย ๆ ตัวก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ผมฝากวาล์วมือไว้ด้วยนะครับ นี่นะผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ สี2ตัวนี้สามารถสั่งทำได้นะครับ ว่าจะสีไหน ขอบคุณครับ